มากลับมาต่อกับ Until Dawn อยู่กับช็อปเปอร์คุงพี่วินและพี่ปองเช่นเคยเย้โอเค
เย้ <coughs> มีกัน 3คน
คราวนี้มันเป็น3คนจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
พี่สู้ตายขนาดเป็นไข้นะเนี่ย
เพิ่มไปเรื่อย
ใช่พี่เป็นไข้เนี่ยสุดยอดอ๋อกลับมาตรงนี้ที่โดนจับตัวไปเจสสิก้าเจสสิก้า
ถึงไหนเรา ยังไม่ลืมที่จะหยิบปืนเนี่ย
เมียพี่มีชู้โอ้พระเจ้าช่วย
ไม่ใช่ คนมีชู้มันผัวไม่ใช่เมีย
อ๋อโอเคเจส จะ no scope ดีไหม
เจ เดี๋ยววิ่งตัวไหนนั้นลืม L1 นะถ้าจำไม่ผิด
L1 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 ใช่ นะฮะ นะครับที่แล้วก็อะไรนะตัวเลือกไปทางอันตรายหรือตามเส้นทางไปอันตราย
ระดับนี้ต้องรีบใช่ไหม
ใช่ชอบความอันตรายกะให้ตกน้ำตายทีเดียวตายทุกคนเลยใช่ไหม
ตาย แน่นอนว่าต้องมีอะไรวะ
Quick Time Event นั่นแหละQTE
นั่นแหละ
QTE นั่นนั่นนะอันตตตต
ไม่จะกดผิดเหมือนรอบก่อนเพราะว่า
ๆตายเลยเดี๋ยว
ไม่รู้มึงก็ถามยังไงป๋อง
ก็น่าจะตายก็น่าจะตาย
กูไม่เคยเล่นเลย
มึงก็ตูไปเขากดถูกมึงไว้เล่นของมึงเอง
จ้า
no scope เลยไหม กระโดดแล้วหมุนตัวเป็น PS เปล่า no scope
แต่นี่มันเหมือนตานาธานเด็กไงไม่รู้เว้ย
อ่าฮะใช่ อ๋อให้หาสินะ อ๋ออยู่นี่นี่ไง
มูฟทีก็เจอ
เจส
อะไรลากอะไรลากวะ
จะไปไหน โดนลาก ก็ไม่หันไปดูเนาะ
กูเลื่อนกล้องขึ้นได้ไหมเนี่ย
มัวคือมัวแต่มองเมียตัวเองอะที่จะดูอะไรที่มันจับเมียมันอยู่
มาเมียกันราคาโอเซ็กซี่จัด
กระโดดเลยไหมกระโดด
โดดเลยครับ
ย่อเอาปืนล่วง
อุ้ยเมื่อกี้เกือบมองไม่เห็นนะเนี่ย
กระจอกสัตว์ เย็ดเด้
ปืนก็หักหายด้วยนะ
ตกไปข้างล่างนี่เฉยไม่ใช่เหรอนี่ไง
เก็บทุกอย่างเก็บ
มันก็แค่ตกแค่ตรงเนี้ยโอ้
ขอเก็บ item แป๊บ
ไป no scope ปัญหาคือมาก็สุนปืนมาหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวนะ
เหมือนไม่มีปืนอ่ะอาจจะกดทันดีไหมไม่น่าเชื่อ
นั่นดิ มั วแต่คุยหันไปดูอีกทีแม่งเกือบหมดแล้วอ่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าแม่งทัน
อย่าไปซีเรียสนักแค่ต้องเอาเหี้ย
ไอ้เนี่ย
สนุก พูดมากอะไรเงี้ย
หน้าทีมดินเลยมึงเอ้ย fuck อ่ะกระโด
ถ้ารอบนี้พลาดกูล่วงแน่
ดหรือจะแอบจิ้มเดินข้ามๆไปกระโดดสิครับพระเอกใช่ไหม
นี่ใช่ไหม
เฮ้ยโธ่ โธ่
กระโดดผิด
เท่ซะเหลือเกิน
ถ้ากูคุยยังมีสิทธิ์
ไม่คือปัญหาคือโจรอ่ะไปทางขวามึงวิ่งมาทางซ้าย
ทางมันลัดทางลัด
มา อ๋ออ่ะเดินตามเส้นทางเดี๋ยวจะไปทางสไลด์ลงไปอันตรายหน่อยนึง อันตราย โชว์แดมนิดเฮือ ตอนเราบอกมึงไป
แต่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  แต่ แต่
ไอ้ไม้บอกมึงไปทางดีๆให้กูไม่ได้เหรอวะทำไมให้กูต้องอันตรายกับมึงตลอดเลยวะ
ไม่บ่อย
ไปกันเลยไม้บอย
ไม่บอย
โอ้เจ็บไข่ ลงนี่ระวังไข่ติดไม้นะ
แม่งบอกไอ้คนเล่นมึง <laughs> เอากูเจ็บหนักเลย
อ๋อ จะมี FPS ไหมเนี่ยอยากรู้เก็บครับ
เก็บที่
ก็คือเราจะเพิ่มคนเล่นไปเรื่อยๆใช่ไหมตอน part ที่ไอ part ก่อนมี2อันนี้มี3แต่ตัวละครที่เล่นจะน้อยลงเรื่อยๆใช่ไหมสลับกัน
คือเล่นแล้วมึงตายออกมาด้านนอก
ตายมาข้างนอก
ต้องสลับกันเล่นใช่ไหม
เดี๋ยวต่อใครจะรู้รอบหน้ากาแฟอ่านมาก็ได้
ไม่ต้อง ลุ้นเอาโดนปิด คือมึงไม่คิดจะแบบเช็คกระสุนปืนในปืนบนมือมึงก่อนเหรอ เอาให้หา
เสร็จที่
อย่าลืมว่าใช้การล็อกในการสะบัดหาได้ใช่ไหม เจสสิก้า ช่วยด้วยกำลังมา มาไหนกูเดินผิดทาง ว่าไปตามแสงถูกแล้ว
กูก็ว่างั้น
นะนั่นแหละ elevator เห็นไหมมันก็นี่คือการชี้นำสายตาที่ถูกต้องคือเรารู้ว่าต้องมาทางนี้แหละอะไรเงี้ยมัน
คือ หลักๆคือกูหาโทเทมมีน้องหลายคนบอกนะว่าให้หาโทเทมเพื่อมันจะช่วยพี่ได้เยอะเลย
ที่บอกว่า ใช่
อ่านั่นไง
นี่ไง
เพราะฉะนั้น
น้องเพราะว่าน้องบางคนน้องมาแนะนำว่าเราพลาดไปบางตัวใช่ไหมพลาดไปอันหนึ่งมั้งที่อันนั้นอ่ะพลาดไปก็ช่างมันพลาดก็พลาดไปที่ว่าพี่เล่นครั้งแรก
สี แมว
อ๋อเจอแมว
แมว
หมาแหละ
หมาแหละก็กูพูดเล่นไปงั้นแหละมึงตามมุกกูให้ทันดิ
โอเค
มึงไม่เคยตามกูทันเลยแหม
กูขอโทษ
นั่นแหละ น้องก็บอก <laughs> พี่ป๋องมาทีไรพี่ป๋องโดนด่าตลอดเลย
ขอโทษขออภัยขอบใจ thank you ใช่ไหม
บอกไป thank you ใช่ เจสสิก้าอยู่ไหน ไม่เคิลช่วยด้วยเจสเดี๋ยวจะ no scope ให้ดูนะ <laughs> ยังไม่จบเรื่องนี้อีก ปืนมีกระสุนเหรออยากรู้แค่นั้นแหละ ไม่มีดูไงก็แบบมันเป็นบ้านร้างเป็นกระท่อมมันมีกระสุนปืน
อ้าว
ไม่ พระเจ้าช่วยอย่างพังงาบพังงาบอยู่เลย เอาออกมาก่อนจากลิฟต์ก็ดีกว่าไหมเดี๋ยวลิฟต์ตก
กูก็ว่างั้นอ้าวยังไม่ได้
เดี๋ยวลิฟต์ เจสเป็นอะไรหรือเปล่า
มาเป็นไงกูบอกแล้วว่ามาช่วยทัน
เฮ้ยโอ้โห
แค่บาดแผลถลอก
เสียดายนมว่ะ
เร็วดิ
เสียดายนม
เออ
จับหน่อยได้ไหม
เฮ้ย
บอกให้ออกมาแต่แรกไม่เชื่อกู
กูคิดว่ามาทันแล้วแท้ๆ
ใช่
ชีวิต
กินกด
กูกดช่วยแล้วไงแต่พอกดปุ๊บมันเข้า
กดแล้ว
cutscene ไง
ถ้าสีอะไรมันก็งี้แหละแหม no scope no scope
เวลายุส
นั่นไงเป่า จะดีเหรอ เดี๋ยวมึงแน่ใจว่าเป็นฆาตกรเหรอเกิดเป็นเพื่อนนะทำไง เกิดเป็นไอ้คริสอะไรเงี้ยกำลังแบบมาส่องกบแถวนี้จะเป็นยังไงเนี่ย ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมจะเป็นใครอยากรู้ว่ายิงใครไปแค่นั้นแหละมันจะใช่หรือเปล่า
กูก็ลืมสนิทเลยนะว่าไอ้นี่มันมีทางเลือกที่แบบว่าอะไรวะ
ไม่ต้องยิงก็ได้ไม่ต้องทำอะไรก็ได้ปลอดภัยหรือปีนเร็วๆชอบความเร็วใช่ไหม
เออ
พอรู้ว่าคนอื่นเขาจะปีนเร็วๆ <laughs> ปีนแบบปลอดภัยใช่ไหมเราปีนเร็วๆ Assassin's Creed มาก
กูบอกแล้วว่านี่มันตานาธานจริง
ไปไป
ฟังเสียงประเทศ
ไปเกือบไม่ทันแล้วมึงโอ้โห เอากระโดดจะแบบไต่ข้ามไปกระโดด เฮ้ย โหมึงลุ้นมาก
มึงเทพเกินไปแล้ว
ดูกล้ามดูกล้าม
ก็ดูกล้ามดิดูกล้ามเออ
เจ๊
ด้วย
<laughs> ไม่ตาย
What the fuck เอ้ย
กูเชื่อว่าตกได้มัน2-3 ครั้งอะถึงเฟลอะกูว่า
เหรอ
เออกูเชื่อว่า2-3 ครั้งอะ มึงอะมึงเล่นไปไม่ต้องพูดกูกับไอ้ปองคุยกัน2 คนก็พอ
โอเคโอเคโอเคกู
นะ โอเคป่ะ
play hard ละกู play hard ละ
กูกับปองคุยกันก็พอมึงกดให้ถูกก็พอแล้ว นะพี่บอกเขาเป็นไงสบายดีไหมครับวันนี้
สบายไม่ค่อยสบาย
รู้สึกว่า เรื่องแนวนี้กูหัวกูจะไปซะมากกว่า
ตลาดหุ้นวันนี้ตกลงนะคิดเป็นไงบ้างบอกครับตลาดหุ้นตกเป็นไงฮะ
แย่มากเลย
เออต้องรีบช้อนซื้อตอนนี้เพราะว่าเป็นจังหวะนี้ที่ควรจะช้อนซื้อตลาดหุ้นตอนนี้นะครับใช่เขาว่ากันอย่างนั้น
เป็นการกวนสมาธิผู้เล่นที่ดีจริง
เขาว่ากันอย่างนั้นเลยนะ
เดี๋ยว
เกือบแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ทัน
แล้วยิ่งเป็นไข้อยู่แล้วมันมึนๆนะเว้ยไอ้ห่า
นั่นไงหลังเฮ้ยกูไม่ใช่อ่ะหลังเนี้ยแต่ มันจะ หลังมันใช่หลังขาเป๋ทีเดียวมึงตกมาทีเป๋เลยทีเดียว no scope no scope
หยุด อย่าขยับ
จะยิงดีไหม ว่ามันผู้หญิงว่ะจะยิงไหม Damn it ไม่ยิงอ่ะแน่ใจ
ไม่ยิง อ่ะ
อ๋อไอ้นี่มันแจมใช้ไม่ได้แล้วปืนมันขาดลำกล้อง แต่มึงท่าโดดยิงไม่ให้ผู้หญิงล่ะ ออกไปทันยอโท
เป็นไงวะไอ้เหี้ย
มันต้องไปอีกทางใช่ อ่ะยังมีให้ด้วยเออดีมาก
มีตะเกียงทุกที่ทุกเวลาจริง
แถวนี้ของก็ดีอ่ะพี่ครับกดครับพี่อย่ามัวแต่คันไข่ อ่ะ
ขันไข่เลยนะ
จุดปั๊บน่า เนี่ยมันเจ๋งมัน PS4 อ่ะเจ๋งอ่ะใช่
มันเล่นกับ ทุกส่วนเลย
เล่นกับทุกส่วนว่ามันเจ๋งกว่า PC เยอะพี่ว่า
มันเลยเป็น Exclusive ไง
Exclusive ที่ดีมากๆไม่มี
Xbox ไม่มีใช่ไหมจอไอตัวทัชตรงเนี้ย
ไอ้บอกว่ามี PS4 ซึ่งที่ว่าบางทีไม่ต้องไปทำตามผมมีตะเกียงให้อันด้วย
เดี๋ยวแม่งวากลงแล้วก็จะดีกันคือมึงใจเย็นนะ
หยิบไป2 อันแล้วก็ควง <laughs> เริ่มหนาวแล้วใช่ไหมเนี่ยบอกไว้ก่อน แล้วเมื่อกี้ลงไปดำดูดีแฟนตัวเองเลยเหรอตกไปก็ช่างแม่งเลยใช่ไหมไปตามล่าคนร้ายเลยว่างั้น
ผมตายแล้วมั้งดูจากรูปทรง
เอ้ยตกลิฟต์บางทีอาจจะไม่ตายก็ได้
คือเห็นเขาบอกว่าตอนตกกระแทกพื้นให้กระโดดถึงจะรอด
ใช่กระโดดถึงจะรอด
แต่ดูทรงแล้วกระโดดไม่ไหววะ
กระโดดไม่ไหว
นั่นแหละ
แผลถลอกเยอะเกินไปนิด
พระเจ้าช่วยเกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย เกิดอะไรล่ะ ไอเห็นเมื่อกี้เห็นเงาเดินขึ้นไปด้วย
คือตอนนี้จะพยายามจับเป็นคนร้ายอยู่
ปัญหาคือที่มึงยิงไปดอกแรกอ่ะตายหรือเปล่ากูอยากรู้นั่นแหละ
กูว่าไม่โดนหรอกจากปืนแล้วระยะขนาดนั้นยังไงก็ยิงไม่โดนอ่ะ
อ๋อกลับมาที่คริสกับอะไรนะอีกคนนึงชื่ออะไรวะ
ไอตัวเอนำหน้าแอชลีย์เอ
แอชลี คริสแอชลีที่โดนตลกต่อย
อแอชลี
แอชลี
ที่สองคนนี้เขามีใจให้กันหน่อยนึง
คริสนะฮะ ใช่ที่วอชิงตันลูก
หน่อยหนึ่งด้วยนะ
แอชลีย์ชอบคริส
ไป
แต่ไม่รู้คริสชอบไหม
แล้วไม่รู้คริสชอบไหมฮะคริสชอบไหมอ่ะ
คริสชอบไหมเหรอ
ชิชอบไหม
จะดีเหรอ
ไมค์เคยคนเมื่อกี้ไง
ไหมเมื่อกี้ไอ้กามโตเมื่อกี้
เออกูรู้ จะดีเหรอ
แล้ว
ชอบไหมนะ
มึงไม่ตกใจที่แบบมีตัวตลกมา กูตกใจนิดนึงเมื่อกี้บอกไว้ก่อนมีรอยเลือดด้วยแอชลีเธอเป็นเมนเหรอ
กูว่าไม่ใช่แล้วแหละแหม
ฆาตกรบอกไอ้เมนวันกว้างทิ้งติดผนังแม่งเลย
โอ้ฆาตกรคือกาจะเอามาใส่ถ้วยจะกินเป็นซกเล็กอะไรเงี้ย
กลายเป็นน้ำตกกับซอกเล็กไปแล้ว
น้ำตกซกเล็กไปเลยทีเดียวโอ้ยไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องราวเลยไหม
ไป
แอชลี่เป็นไงบ้าง
แอชลี่ อย่าเพิ่งไปไหนไกล
ลีออนเฮล
กูเดินติดประตูอยู่ <laughs> อย่าเพิ่งไปไหนไกล
จ้ะ ออกมาข้างนอกมันจะเอาไปไหนไว้ตัวตลกมันจะว่าไปเรื่องราวมันเข้มข้นเจ้มจนเหลือเกิน ไปกันต่อ หันซ้ายหันขวาออกมาข้างนอกออกมาข้างนอกทุกคนเลยก็คือไม่มีใครที่จะอยู่ในบ้านเลยว่างั้นใช่ไหม
คือตอนนี้กูมองหาโตเต็มอยู่เนี่ย
อ๋อ พี่วินก็พยายามหาให้นะน้องนะ
เออพี่คือพี่พยายามแล้วนะ
คือไม่รู้ว่านี่ พี่วินเล่นนะพี่วินเล่นนะพี่วินเล่นนะพี่ไม่เล่นนะ
เออ พี่วินเล่นพี่ช็อปภาพพี่ป๋องดูเออ
พี่ปองดูใช่ นั่นปะ ไม่ใช่นั่นมันหลอดไฟ แสบเลือตาซะเหลือเกินเลี้ยวไหนดี คือพี่เชื่อว่าเราคงจะพลาดแน่นอนละโทเทมหลายๆชิ้นพลาดแน่นอนพี่ว่าเพราะว่าไม่มีทางที่พี่จะเก็บได้ครบทุกอันหรอก
เราตามรอยเลือดไป อืม
เป็นเรื่องปกติ
อยู่
เหี้ย
หุ่นไล่กานี่ว่ะ
หุ่นไล่กา
ขนลุกเลยกูยัดเด้
เหี้ยกูตกใจเหมือนกัน
เอ้ยมีอะไรใส่
มีของด้วย
ตึงกินกี่สีเซฟชาย
เก็บก่อนพี่
เดี๋ยวขอชมภาพชัด
ใครทำกันเนี่ย
ๆ
มันเป็นศพ
แบบเนี้ย
ถ้าเกิดกูเลือกตัวตลกมันจะเป็นตัวตลกเปล่าวะ
น่าจะใช่
น่าจะใช่
นั่นคืออะไร นั่นคือโทเทมสินะ
มาแล้วโทเต็มๆ
ตามนั้น เป็น Inception เลยทีเดียว
สีอะไรวะเนี่ย
มันคือหุ่น Transformer สีทองนี่หว่าใช่ไหม อ่าฮะ
สีทองบอกอนาคต
เหมือนจะตก dead นี่หว่า สีดำนะถ้าเกิด dead มันสีดำไม่ใช่เหรอ
เออใช่เดดดำแต่เมื่อกี้ดำเหรอ
ใช่
เออ
มันเขียนว่า dead totem
บันไลแล้วกู
เมื่อกี้ถ้าเกิดมีตกมึงต้องระวังให้ดี
ฟอลเหรอมันขึ้นว่าฟอลเหรอ
เจอ
อ่า
ไม่ไงก็ขากำลังตกไง
กูว่ามันโดนแขวนคอมากกว่าเปล่าเมื่อกี้
มันเดดฟอ
ฮะ
ไม่กำลังตกกำลังตก
มันโดนดึงขึ้นไปด้านบนหรือเปล่า
ไม่รู้
ที่กูเห็นเหมือนกำลังจับนะ
ก็นี่แหละเห็นไหมน้องบอกให้พี่หาให้เจอให้หมดซึ่งหาเจอแม่งก็ไม่ช่วยอะไรกูอยู่ดีอ่ะเข้าใจปะ มึงเห็นแค่แบบวินาทีเดียวอ่ะใครจะไปรู้มันเกิดอะไรขึ้นจริงปะ
ก็เรียกว่าไงเดี๋ยวสัญญามันตีความได้หลายความหมายใช่ไหมล่ะ
เออ
แต่ตอนนี้ก็คือต้องระวังเอาง่าย
ต้องระวังอ่ะระวังตกแค่นั้นแหละ
ๆระวังนะจ๊ะ
เจนสัมผัสได้ค่ะคุณก็จะตก คุณทำแท็กมาใช่ไหมสัมผัสได้นะ จะเจอเลยไหมเนี่ย แล้วแม่งกล้าเดินตอนคืนนี่เหรอบอกตรงกูไม่กล้าเดินอ่ะ
คือตอนนี้รู้ว่ามีฆาตกรแล้วนะแต่ก็ยังกล้าเดิน
เออ เป็นกูหาทางกลับบ้านแล้วเนี่ย ไม่สิกูไม่หาทางกลับบ้านหรอกกูไม่มาตั้งแต่วันแรกเลยอ่ะ กูไม่มาหรอกอย่างเงี้ยบอกตรงไม่ต้องชวนพี่ไปด้วยนะถ้าเกิดมีอะไรอย่างเงี้ยพี่ไม่ต้องชวนพี่ไปด้วยนะพี่ไม่ไป
น่ากลัว น่ากลัวจุงเบย
เออ
เดี๋ยวเราไปกันเองเราไปเจอกัน
เออ
กูนอนอาบน้ำอยู่ในห้องแล้วกัน
เออ
เผื่อจะรอด
นั่นแหละ นี่มันกระท่อมไหนวะ
กระท่อมปลายน้ำมี
มุมกล้องแบบ เนี่ยมุมกล้องนี้ก็ได้อยู่ชัดๆแต่จริงๆไหม
ใช่ใช่
แล้วแม่งสวยอย่างเงี้ยถ้าเกิดทำ
ภาพ เชี่ย
God damn it!
God damn it เนี่ยถ้าทำ
ไอสัตว์อ๋อกับดักอันเนี้ยไอพวกเฮียนี่กับ
เนี่ยเห็น ใช่
I'm coming, Ash.
ดักอันเนี้ย
Just keep talking to me. What happened?
เกิดอะไรขึ้น
งั้นก็ต้องเดินอ้อมๆหน่อย
แอชลีคริสอยู่นี่ขยับไม่ได้ อ๋อเจอ
Ashley, I'm gonna get you out of this.
ถูกจับอยู่เหรอ ฮะ
Don't worry.
คริสฉันกลัวแล้วเกิด เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเกมตัดต่อตาย
มาปุ๊บ ใช่กูนึกถึงซอเลยอะ
เกมตัวต่อตาย
Hello, and thank you all for joining me.
ตัดตัว ตายเฮียแล้วมึง
เออ
Tonight,
What?
คืนนี้
we're going to conduct a little experiment,
จะเป็นการทดลอง
sort of test.
ไอ้จอร์ด
อ๋อ
Now for this experiment,
ไอจอร์ดก็มาด้วย
ไอ้จอร์ดที่เล่นผีถ้วย
we'll need the
นะฮะ
แก้วมึงแอบมา
cooperation of our two test subjects,
เอาเขาก่อน
รับจ็อบพาร์ทไทม์อยู่แถวนี้เนี่ย
Joshua
อ่ะฮะ
and Ashley.
เราจะการทดลองกับสองคนนี้เป็นก่อน อย่างแรก
But we're going to need one more brave participant to help decide
ฮะ ถ้าเกิดว่าเรามีความกล้ามาก
which subject will live and which will die.
พอ คนหนึ่งจะต้องตายคนหนึ่งจะรอด
โคตรซอเลย
เอาจริงดิ
ปล่อยเขาออกไป
อ๋อตรงนี้ปล่อยเกา
ปวดจุง เบยอะ
Please, please, everyone calm down.
มึงจะปล่อยใครถามจริงตอน นี้
It's all very simple. Christopher, you will find a lever placed directly in front of you.
คริสโต เฟอร์ นายต้อง เลือกคันโยกที่จะ หยุดมันที่จะปล่อย
All you have to do is choose who you will save.
เลือกว่าจะ ช่วยใคร เอาแล้วตัดต่อตายเตือนก่อนวายวอดเอ้ยนั่น save key cut
Shit,
ได้เลือกแล้วมึงเอ้ย
นี่เรื่องตายคู่ใช่ไหมเนี่ย
นะไม่
ก็ใช่ไง
Okay, this is gonna be okay.
เมื่อกี้มันเป็นตะแกรงแบบแยกสองทาง
ใช่ก็คือหันทางไหนก็จะปล่อยก็ปล่อยคนนั้นไง
Oh, dude, buddy,
เข้าใจปะ
just think about this
แต่ตอนนี้มันล็อกไว้อยู่ที่ไหน ถ้ามันล็อกไว้ที่ตรงกลางถ้ากูไม่เลือกเลยอ่ะมันจะตกราง
Give me a second.
ไอ้นี่มันก็ไหลไปไม่ใช่เห รอ
ไม่
I can't think straight.
มันแยกออกมึงเห็นไหมว่าตรงกลางมันจะมีตัวแยก
ตามใจมึง ตามใจมึงไม่ทำอะไรใช่ไหมทั้งนั้นอ่ะ แต่มันก็มันให้เลือกอ่ะตอนนี้มันให้เลือกเห็นไหม
หรือจะรอไปเฉยก็ได้
ให้ช่วยจะช่วยจอร์จหรือจะช่วยมันไม่มันถ้าเกิดมันให้มันจะผลักมันต้องปล่อยไปดิ
ช่วยเมียไว้ ก่อนแต่กูจะยังไม่โยก
Ashley, I'll get you out of this. I won't let you die.
กูจะยังไม่โยกนะ
มันจะโยกเลยดิกูว่า เนี่ยมันก็ไปชนเห็นไหมเนี่ย
กูไม่โยกนะกู
มันก็ไหลไปมันก็โดนมัน
ต้องเสี่ยงว่ะ ต้องเสี่ยง
I don't know what to do.
เรื่องของมึงแล้วกันกูไม่ยุ่งฮะ
มึงจะโอ้
I've been through so much. Come on, I don't want to go out like this.
ไม่เอาอย่างนี้
I know we haven't been the most friendly, and I've been
คริสได้โปรด ฉันกลัวเหลือเกินได้โปรด
มัน
kind of messed up and everything, but I'm getting better, man, I
เฮ้ย
ยังไงรางก็ต้อง
swear.
มันต้องตกดิวะ
ตัดกันละ
ตก
<laughs>
I see.
ฮะ
You have chosen to save Ashley.
มันปรับให้เองเว้ย
No, Chris!
มันรู้ได้เราเลือกแอคชั่นลี่ยังไม่ได้ขยันโยกอะไรเลย
กูบอกเลยนะว่ากูยังไม่ได้ขยับเลยนะ
Friends! Why would you do this?
ทำอะไรไม่ทำพระเจ้าช่วย
เห็นไหมมันไม่ได้ทำ
Stop!
ว้าว
You can't do this!
หยุดอ้อ
ไอ้ มึงโทษกูไม่ได้นะมันกูไม่ได้
โอ้ยไส้แตก
โอ้ยไส้ไหล
โอ้ยไส้แตก
Don't look at
Why can't I look at
Fatality คุงเราวิน
อะไรวะ
มันรู้ได้ไงว่าช่วยเอชลี่จริงปะรู้ได้ไง
ไม่ก็ตอนแรกที่มันเลือกไงว่าจะเลือกช่วยแอชลีย์
ใช่แต่
แต่เราไม่ได้ขับคันโยก
คือถ้ามึงไม่เป็นไม่มึงไม่โกง
ไม่ มันมีก็มันพูดอยู่ว่ามันจะช่วยแอชลีย์
ใช่มันพูดไงแต่ไม่เป็นว่าเราต้องขับจริงๆซะหน่อยจริงปะ
เออ คือกูไม่ได้ทำอ่ะแล้วมึงมีสิทธิ์อะไรมาสับคันโยกกูใช่ปะล่ะ
เออใช่ไหมล่ะ
มึงต้องตกรางดิวะมึงโกงกู กูจะโกงมึงแต่มึงโกงกูอีกทีอ่ะรับไม่ได้
อ่ะกูยอมแล้วเอาตามที่มึงสบายใจเลย
ไอ้สองคนนี้
กูรออีนี่ตายไม่ใช่เหรอวะจำได้
รับไม่ได้จุ๊บเบย
ทำไมจอร์จตายแทน เอมิลี่กูรอเอมิลี่เลือดเกิดอะไรขึ้นน่ะนั่นเลือดเป็นอะไรหรือเปล่า
ชิ เป็นเมน
คริสเกิดอะไร จอร์จเขาตายแล้ว
เขาตายแล้วกูยังไม่ทันทำอะไรเลย
เขาตายต่อหน้าเราเลย มันมีคนบ้าคนบ้าอะไรพระเจ้าช่วยต่อจากที่กันแล้วไม่เข้าใจเกิดอะไรขึ้น มีคนบ้าอยู่ที่นี่มันใช้เลื่อย แล้วมันก็ให้ฉันเลือกระหว่างเขากับแอชลีย์จะช่วยใครฉันก็พยายามจะแล้วเขาก็อยู่ดีก็เลือดสาดกระจาย
โอ้โห
กงเหลาก็เลยชนะไป Mortal Kombat ฉันฆ่าเขาคริสใจเย็นคริสพระเจ้าช่วยเอาผิดของฉันเองแมท
No, this is insane. We need to go get some help.
ไม่นี่มัน บ้าเกินไป เราต้องก่อนพระผู้ช่วยเหลือมันตัดเข้าไปครึ่งตัว
เอาไปวัดดอง หนึ่ง
Matt, we need to go get help now.
ตายไป หนึ่งคนแล้วเรียบร้อย
First blood
First blood จริงมันก็ควรนับเป็น3ไม่เหรอไว้ว่าพี่น้องคนนี้ก็ตายหมดดิวะ
เออว่ะ
ไอ้แก๊งพี่น้องมีแฮ
แล้วฆาตกรคนแรกที่กูคิดว่าเป็นจอชก็คงไม่ใช่แล้ว
จอร์จฮันน่า ก็คงไม่ใช่
หายไปครึ่งเลย
No, I just don't want to make hasty decisions that get
เอ้ยแต่ไม่แน่อาจจะเป็นจอร์จตัว ปลอมก็ได้
ตัวปลอม เด้อ
everyone killed. You can get everyone else together and I'll go
อาจจะมีโคลนนิ่ง
โอ้ย
get help.
<laughs>
With Matt, right?
ไม่ได้เกี่ยวเหี้ยอะไรเลย บ่าฉันจะไปกับแมทนะ
ให้มันยืนเบสในความเป็นจริงเลยเถอะ
หมดแล้ว
ยัง
ยังมีกินได้
มึงเอาออกไปไกลๆเดี๋ยวเสียงมันเข้าใหม่ไปกินไกลๆซะหน่อยนั่นแหละ
จ้ะ
พี่ป๋องเขาจะกินลูกอมอ่ะสรุปก็เลยจอร์จก็เลยตายแต่กูว่าไม่ตายจริงหรอก
ลูกอมเจลลี่ ตาย ไม่รู้อะใส่อยู่เนี่ย
มึงมาอีกแล้วอ่ะนี่เฮียมีตังจ่ายค่าไฟไหมเนี่ยถามจริงๆเถอะ
หนาวจัง
นี่ โอ้
เละเชียว
มึงแต่งห้องยังไงเนี่ย เขามากัน
ใคร ใครแม่งแต่งได้แอปแตกขนาดนี้
abstract มาก
อย่าบอกเฮียคนนี้เป็นฆาตกร
อ่ะฮะ มา สวัสดีครั้ง
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นใครแล้วมันกำลังคุยอยู่กับอะไร
ด็อกเตอร์ฮิลอ่ะฮะ คุยน่าจะคุยกับฆาตกรแหละ
อืม
คืนนี้ยังอีกยาวไกล เป็นไงบ้างก็ไม่ดีเท่าไหร่มันก็ดีเหมือนกัน
นี่อะไรดี
นี่ดีเหมือนกันอันนี้ไม่ดีเท่าไหร่ดีเหมือนกัน
ก็ดี
ก็ดีก็ดี งั้นมาดูกันดีกว่าฮะแล้วคุณคิดยังไงกับคนที่ฮะที่ควรจะอย่างนั้น
ยังไงวะ
ยังไงวะ
ควรจะก็คือหมายถึงคนที่ตายมั้งใช่ไหม คุณต้องการอะไรกับคุณเป็นใคร
เออ
คุณเป็นใครกับคุณต้องการอะไร
มึงต้องการอะไรจากกูดิอ่ะ
คุณต้องการอะไรไม่อยาก
มึงทำ quest เด็กดีกับกูบ่อยมากแล้ว
ใช่ ผมพยายามช่วยคุณ มันเป็นเกมที่คุณกำลังเล่นอยู่
You understand that?
คุณเข้าใจไหมนี่มันไม่ดีสำหรับคุณเลยไม่ดีสำหรับทุกคนแหละ ดูฟันซะก่อน
I can't say.
เมื่อเช้ากูแปลงมา
เซนโซดาช่วยท่านได้
นะฮะ ใช่
โฆษณาตั้ง
ศาสนาตรงนั้นเซนเซอร์ได้ อ่ะลุกละลมมันเย็น อ่ะแค่นี้เหรอไม่ได้มีทำ test ตรง
ชั่วโมงหมดอีกแล้ว
testing เลยเหรอ
งอนกูเหรอ
งอนซะงั้นน่ะ
เอาไปเอายืนเอานาน
Do you intend
What the fuck
to continue
อยากจะเริ่มต่อไหม
self-indulgence?
วับมันได้ไงวะ
นั่นดิ
จะเอาจะต่อไหมหรือจะทำคุณทำให้ฉันกลัว ต่อหรือไม่ต่อ
ต้องต่อดีวะ
ต่อดิ
แค่นี้ไม่กลัวหรอก
นะฮะคิดว่าฉันเป็นความฉันตัวฉันมีจริงงั้นเหรออ่ะก็มึงอยู่ข้างหน้ากูเนี่ย
เออ
หรือคุณมีจริงหรือคุณไม่มีจริงขวาไม่มีจริงซ้ายมีจริงไม่มีจริงอ่ะมึงอ่ะ
กูว่าไอ้นี่คงน่าประมาณในความคิดเรามากกว่า
ใช่ ฮะนั่นคือใจหลักของปัญหาฮะ
เหมือน Inception อะไรอย่างงี้
บอกความแตกต่างบ้างได้ไหม ยิ้ม
หรือตอนจบเราเป็นฆาตกร
ผมเชื่อว่าทำได้นะฮะ
ไม่ใช่ Heavy Rain นะที่ตอนจบแล้วไอ้นั่นตอนนั้นเป็นฆาตกรแล้วแบบฮะกูเหรอ
กูเหรอ
กูเหรอ
แต่จริงนะบอกตรงที่รู้สึกเลยนะว่าไอ้เรื่อง
อันชิโด
อ่านตอนที่แล้วเหมือนเดิมพี่คงไม่พูดอะไรก็ตอนนี้พี่ขอเล่าให้ฟังที่รู้สึกว่ามันเล่า เรื่องของความแบบอะไรนะความสยองขวัญมันดูน่ากลัวกว่า EVP อีกอะบอกตรง EVP มันดูมันน่าเบื่อไม่บอกตรง
อาจจะเป็น กับก็อันเนี้ยทำเป็นหนังที่ให้เป็นหนังเพราะมันเป็นมี cutscene ให้กด
เราเลยแบบว่าได้อินเข้าไปกับเรื่องราว
แต่ไอ้นู่นอ่ะมันต้องแบบว่า play ไง play hard หน่อย
อ่าฮะ อ่ะสรุปก็คือตายไปหนึ่งเย
I've just enough. One night, okay?
้สนุกจัง
I
แล้วมาดูดีกว่าว่าใครจะตายอีกแต่ถ้าเกิดเมื่อกี้นี่กูชำแหละคู่นี่
เลย
double kill เลย
ใช่ อ๋อ
อี
ฉายากูจะซ้ำให้กูดูทำไม
อร่อย
เจสสิก้าปืนไม่มีลูกรอแป๊บ
No scope get wrecked
There is one individual we're considering as a person of interest, but his whereabouts are
หลังมันเป็น หลัง ของอัน นั้นน่ะบางคนที่เราได้
เอาเฮ้ยนี่อีไปต่อ
currently unknown.
คืออะไรวะปืน
You know, there is still the old sanatorium on the
เฮ้ยเราทิ้งไม่ใช่เหรอใช่ ไหม
ใช่
mountain. Could he be hiding there?
เอ้าเกมบั๊กอันนี้เอ้าเอาละแม่
หรือว่าแปลว่าดอกแรกมันอาจจะไม่ยิง
เดรดความกลัว6 ชั่วโมงก่อนเช้าเช่นเคย ไอ้อ้อยอันนี้ยังคง
มึงนี่ survival มากเลย
ด
แล้วมึงออกมาที่ไหนวะเนี่ยมึงไกลไกลเพื่อนมากอะนะ
ูเปื้อน ฝุ่น ใช่ ก็เหมือนที่บอกอ่ะกระท่อมแม่งโคตรไกลเลย
คือบ้านพักมึงโคตรใหญ่กูอยากเห็นแผนที่มากเลย
ใช่ไม่ดีแล้วอ่ะ เป็นไม้ที่ซานโทเรียมกราวตอนตี 1มีหมาด้วย แปลว่าหมาเป็นหมาของไอ้ตัวฆาตกร
แต่รู้สึกว่าเราจะเล่นกับมันได้
นั่นไง ใช่เพราะจะมีตัวหนึ่งอ่ะเป็นพวกเรา จะดีหรือไม่มาติดตามมาดูกันดีกว่า เขาไม่เห็นแล้วมาจุดไฟแถวนี้ โอ้ยหนาวไข่ กระโดดไปหิมะแดงหิมะโดนไข่พอดี
เกมนี้นี่แม่งต้องคิดเยอะๆจริงๆอ่ะว่าจะทำหรือไม่ทำขนาดไม่ทำแม่งยังโดนเลยเหี้ย
คิดเยอะๆ ทำหรือไม่ทำ ใช่ ก็เจ๋งดีกูว่ามันก็เข้าใจทำดี มา แล้วไงต่อ แล้วไงต่อเดินสินะ ต้องมีตื้นใส่เราอีก
ทาดาดาดันทาดันทันทัน
ไม่มี ตัวละครมันเดินสมจริงไงมันหมุนยากมันหมุน
เออ มันหมุนยากใช่
ใช่ กราฟิกมัน
แล้วไฟ
สุดๆจริงๆ
ส่องยากเลยนะเป็นไฟอยู่กับที่กูวางไว้เฉยๆมันก็พอแล้วมั้ง
อ่าฮะ ก็นะมันก็มันตะเกียงไม่ใช่ไฟฉายนะมันก็งี้แหละมันก็ถือไว้เฉยก็พอละสว่างสว่างพอละ
ไม่ใช่ RPG อะ
เอาไม่หายไอ้โทเทนแล้ว
<laughs> นั่นดิไม่หาโทเทมแล้วเหรอ
ช่าง
ช่างแม่ง
ช่างมันเถอะ
ก็ที่บอกอ่ะก็คือตายก็คือตายเราไม่ได้สนจะจบ
รีบ
bad ending กูก็เอาอ่ะกูไม่สนอยู่แล้วเข้าใจไหม
เอาเปิดได้ตามหลักแล้วประตูต้องล็อกไม่ใช่เหรอวะเหี้ย
ไม่ใช่ไบโอสัตว์ไม่ใช่ไบโอภาคแรกล็อกทุกประตูไม่ใช่
เมื่อกี้ตะเกียงแอบสั่นนะเมื่อกี้มึงเห็นไหมตะเกียงแอบสั่น
อ่าฮะ
น่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะมีไฟฉายตรงนี้ด้วยแม่งชี้นำสายตามากว่ามาทางนี้ แห่แห่สิ
แห่ไม่แห่
แห่สิ
ไม่แห่
ก็ไม่ก้มไปแบบเห็นหน้าตัวฆาตกรหน่อยวะ
โย นดูให้หมา
ก้มหันหน้าเอาไม่ก้มนั่นหน่อยเหรอแม่
มันจะหันมาหรือเปล่า
นั่นดิ
มีหมาสองตัว
อะไรกัน มีหมาเฝ้า จะโดนหมากินกันที่นี่แหละ
แถวบ้านที่เรียกว่าหมาคาบไปแดก
ล็อก
นั่นไงกูว่าแล้ว
มันต้องมีบ้างแหละ อ๋อต้องใช้คีย์การ์ดใช่ไหมเปิด
คีย์การ์ด
ไปหาสินะ อีกฝ่ายมันก็เหมือนรู้ว่าเรามาแต่แม่งก็แกล้งทำเป็นเดินให้เราไม่รู้ไปงั้นแหละ
ยิงปืนซะขนาดนั้น
เออ
ไปทางไหน
นั่นสิ
อ้าว นั่นน่าจะ
แม่ฉากมันแบบ นี่ถ้าไบโอภาคแรกหรือไบโอภาคสองทำอย่างเงี้ยเจ๋งนะเข้าใจป่ะเออ
สมจริงสมจริง
สวยนะเข้าใจไหมแบบมุมกล้องเนี้ยก็ได้อะไรเงี้ยใช้ได้เลยพี่ว่า ดูสิ Backwood Pie สตูดิโทเรียมก็นู่นนี่นั่นก็ว่ากันไป
ก็เป็นบอกสถานที่ว่าไป
สถานที่
แอดมิด
แอดมิน แปลว่าผู้ดูแล เห็นไหมชี้เห็นไฟที่นำสายตาไปแล้ว
ชัดเจนแต่กูหาโทเทมอยู่
เดินหาโทเทม
นั่นแหละช่วย
เขาเห็นพี่ไม่ต้องบอกหรอก โทเทมป่ะแค่นั้นแหละ
ใช่ไม่ใช่
กล้องถ่ายรูปนี่หว่า ใช่ไหมเออกล้องถ่ายรูป
แตกแหก
กล้องที่แตกเป็นเงื่อนงำอีกครั้ง
แค่นั้นน่ะ
จริงไหมกด R1 เพื่อดูไม่ใช่ว่ามันเป็นเงื่อนงำมีอะไรบ้างไม่ใช่
หรอ
ใช่ไหมนี่ไงแล้วกดเนี่ย mystery นี่ไง เป็นกล้องที่แตกที่นี้ฮะเลนถูกทุบให้แตกโดยบางคนนะฮะทำไปเพื่ออะไร
เลนแตก จบ
จบแค่นั้นแหละ เป็นเงื่อนงำที่
มึงช่วยกูด้วย
ช่วยได้เยอะ
<laughs> ช่วยกูได้มากเลยอ่ะประมาณ
ช่วยได้เยอะ
แบบว่าคุโดชินจิมาเอง
ใช่ แบบหยิบกระจกมากระจกแตกมีคนทุบ
จบ
คือกูอยากรู้ว่าใครทุบมันเข้าใจไหม คือรู้มันแตกอะไรเงี้ย
ซ้ายหรือขวาดิ
แล้วแต่มึง
เขาเรียกว่าขวาร้ายซ้ายดีงั้นกูไป
ขวาและซ้ายดีใช่
มันเลยโค้งไม่ใช่หรอ
ซ้ายเถอะ แต่มันเหมือนโดนจูงไปงั้นขวาสักทีเผื่อจะดีซะมั่งไอ้เหี้ย
คนร้ายแอบเดินปุ๊บแล้วหันกลับแล้วเดินกลับทำบ้าอะไรวะอะไรเงี้ย เดินไปเดินกลับ
หลักฐานอีกแล้ว
หลักฐานเงื่อนงำอีกแล้วเป็นหนังสือพิมพ์
ในนี้น่าจะมีอะไรสักอย่างโชค
นี่ เป็นอะไรนะ reporter อ๋อเป็นอะไรเป็นรายงานการอะไรนะโจมตีที่นี่
ก็ว่ากันไป
assault อะไรเงี้ยฮะ พี่ขออภัยน้องพี่พยายามแปลเต็มที่แล้วตอนนี้พี่พยายามนั่งดูเรื่อยๆอยู่ อ่ะ
นะโอ้ยสัตว์มาขวาแหละดีแล้ว
หมดละ ถูกแล้ว
มีอยู่นิดเดียวเหมือนมาเก็บ achievement
มาเจอเงื่อนงำนิดนึงก็ต้องมีชิ้นเก็บเงื่อนงำอยู่แล้วชัวร์
เออชัวร์ปั๊บ
ไม่ ชัวร์แล้วไม่ต้องห่วง ประตูไหนดี
มืดกับสว่าง
นะมีของ
มีของ
วิ่งวิ่งเนี่ยถ้าไบโอภาคแรกมันทำเงี้ยภาค2รีเมคทำเงี้ยเจ๋งนะเงื่อนงำอีกแล้ว
เงินเงียนงำ
เงื่อนงำ อ่านไม่ออกว่ะ
ออฟทอสกาย
จริงๆแล้วไป
ด็อกเตอร์เฮียอะไรสักอย่างช่างแม่ง
มึงสตาร์ทแล้วไปเปิดไอ้ซับไตเติลได้นะซับไตเติลของอินโดนีเซียได้กูเพิ่งรู้
อ๋อเหรอ
สตาร์ทดูสตาร์ท
สตาร์ท
แล้วก็เข้า option มีไหม setting ข้อ ข้อสตาร์ทก็สตาร์ทสุดท้าย
ล่างสุด
นั่นแหละแล้วก็น่ะ sidebar text นี่แหละต้องเปิดตัวนี้ด้วย แล้วอ่านมันจะขึ้นซับไตเติลให้กูเพิ่งรู้มันซับไตเติลมันคืองี้นี่ไอ้ตัวเนี้ยที่ว่า
อ่านใหม่ อ่านใหม่พี่
อ่ะ ลองไปอ่านไหมไม่ต้องเสียเวลา
ไปอ่าน
เสียเวลา
มันเป็นแค่เงื่อนงำชิ้นหนึ่ง เงื่อนงำก็งี้แหละ
ต้องลงแม่งโคตรน่ากลัว
โอ้เนี่ยบรรยากาศมันได้แล้วนึกถึงถ้าเป็นไบโอประสาทอ่ะยิ่งน่ากลัวนะเว้ยเข้าใจป่ะ
อันนั้นคือต้องเสียวซอมบี้ใช่ไหม
ตกใจเงาตัวเองนะที่บอกตรง
เหมือนได้ยินเสียงคลุกคลิ
นั่นแหละกูตกใจเงาตัวเองเนี่ย
ถ้ามีซอมบี้โผล่มากูก็ไม่แปลกใจ
เดินก้ม ใช่ เจ๋งอ่ะใช่
ประตู
อีกาครับ เฮ้ยมีดนี่ว่ะ จะดีเหรอ โอ้ชิต เน่าอ่ะได้มีดเป็นอาวุธแล้ว ไอ้นี่ดูจะบูบูเนาะแต่ดูไม่ค่อยได้เรื่องว่ะ
ได้กูได้ item ละ
เก็บเข้าล่องตูด <laughs> ไม่แต่เข้าล่องตูดเข้าข้างๆมันเสียบไปตรงไหนวะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง ขากางเกงเห็นไหม
อ๋อโอเค
คือกางเกงมันแบบลุยป่าไงก็ต้องมีไอ้
มีเป็นแบบรูเสียบพวกนี้อยู่แล้วใช่ไหม
นู่นนี่นั่นมั่ง
ไม่ถือไว้กับตัวว่าจะได้แบบเผื่อฟัน เกิดคนร้ายมา CQC ทำไงเนี่ย
อะไร
แน่นี่มีฉากมีโหลดฉากไปว่าแม่งยังเกมยังมีบั๊กอีก
ใช่เกมเนี้ย
มาพี่
เกมนี้แอบมีโหลดฉากทุกคน
แอบมีโหลดฉากโอ้โห
กระดูกมาชัดเจน
เนี่ยถึงบอกว่าถ้าไบโอมันทำอย่างนี้ใช้ได้นะนี่ บรรยากาศอย่างเงี้ย
ทำไมทางมันดูยาวๆอย่างวะ
ให้เราแบบให้เราเนื้อไปก่อนไงเดี๋ยวมันจะแห่ทีหลังไงเข้าใจไหม เขาทักทายเราอะครับ เขาทักทายเราอะครับ
ยิ้ม อย่างนี้ด้วย
กลับ
ครับ
มึงหันหลังกลับเร็วมากเลย เขาทักทายเราอะครับจะดีเหรอครับ เขาอยากรู้จักเราอะครับ
กล่องเหี้ยอะไร
ผมไม่รู้อะครับ
อย่าไปยุ่งกับมันเดียว
เขาทักทายเราอะครับ
ก็คุยไปเถอะแน่
เอาไงดี
เอาไงดี
จะดีไหม เอามีดจิ้มจิ้มได้ไหม
ลองดูว่าเผื่อเป็นคนรอดด้วย
เป็น กูจะมีดจิ้มจิ้มดูก่อน
คนเหี้ยอะไรเลยแต่แขนมึงดูได้กล่องตรงพื้นกล่องมีเหี้ยอะไร กูไปดีกว่าเหี้ยการไม่ยุ่งกับอะไรเป็นสิ่งที่ดีมากกว่า
อ่าฮะ หัวนี่ว่ะซอมบี้อะไรอย่างเงี้ย เป็นหัวของบางอย่าง
ไว้ ถ้ากูไม่เจอการ์ดค่อยเป็นทางเลือกสุดท้ายแล้วกันในตรงนั้น
อันนี้ก็ต้องใช้คีย์การ์ดเหมือนกัน
ขอคีย์การ์ดให้ฉันหน่อย
ไม่ใช่คีย์การ์ดอยู่ที่มือนั่นเหรอ
อืม
ก็เสียวอยู่แต่ตามหลักแล้วคีย์การ์ดมักจะซ่อนไว้ในเสื้อไม่ใช่เหรอวะ
อ่ะได้อยู่เลยออกแขนเหรอ
ก็มันเป็นฆาตกรมันจงใจให้เราแบบมาจับอะไรยังไงหรือเปล่า จะเอ๋
เจอหลักฐาน
จะดีเหรอ
มีหลักฐาน
เกมนี้ไม่มีซอมบี้อย่าลืม
จ้ะ
เดี๋ยวนะมึงเผามันกระดาษที่ไหม้เหรอวะ
แต่ผียังไม่แน่ไม่ใช่อัน
เพิ่งมาวาง มันเป็นในห้องเก็บศพเว้ยเออ
ห้องเก็บศพ
อ๋อ
ไม่ใช่เตา
คือฝรั่งไม่เหมือนไทย
โอเค
เนี่ยมันมีบอกอะไรนะชื่อซาร่าสมิธนะฮะ
ก็คือ คนที่เอามาเก็บอะแหละ
คนที่เอามาเก็บที่นี่
คือตามหลักของคนเก็บศพทั่วไปแล้วนะ
สับเปลือว่างั้นแหละ นะ
คือไว้เกมนี้มีซอมบี้ค่อยว่ากันอีกที
ป๊าบ ป๊าบถ้ามันลุกขึ้นมาเนี่ยกูจะขำไอ้ตัวเนี้ย
บรรยากาศน่านอน
เฮ้ยเหมือนไอ้ซอมบี้ที่เราชี้ภาพตอนนั้นอะ
ฮะ
ไอ้ชี้ภาพเรียกอะไรวะเนี่ย โอเค
ตก
กูนึกว่าแม่งฟื้นได้
ไอ้เหี้ยแค่หนู
หนูมันแปลงร่างอยู่
อ้าว
อ๋อ
ได้สินะนี่คืออะไรคีย์การ์ดใช่ไหม
ว่าแล้วมันต้องอยู่ตามพวกแฟ้มเอกสารหรือไม่ก็
อ๋อตามเสื้อใช่ไหม
เสื้อ
แล้วไอ้มือมันคืออะไรมาแบบว่าแค่หลอกล่อเราว่างั้น